ไปเลย ไอ้เงียบ
อืม
ท่านอ๋องไม่ทราบเกิดเรื่องอะไร
เจ้าอย่ามาตีสองหน้า เจ้าแก้ความลับของฮ่องเต้หวยนานแล้วจะบังอาจสร้างเรื่องมาหลอกข้า
ท่านอ๋องเขาว่าท่านเข้าใจผิดแล้ว
จะไม่ต้องมาแก้ตัวจะร่วมมือกับพรรคฟ้าดินชีวิตเจ้ามีแต่ทางตาย หากเจียนเสียงไม่บอกข้า เรื่องของสายพรรคฟ้าดิน ข้าเชื่อว่าถึงตอนนี้ก็ยังถูกเจ้าหลอก ทำไมแปลกใจใช่ไหม พวกเจ้าก็ไม่รู้ว่าเจียนเสียงเป็นคนของพรรคฟ้าดิน เขามาที่นี่เพื่อเฝ้าดูพวกเจ้าพวกเจ้ามันโง่ทำงานให้พรรคฟ้าดิน
ท่านอ๋อง ที่จริงข้าถูกบังคับ
ถังป๋อหู ข้าเชื่อใจเจ้าให้ความสำคัญกับเจ้าแต่เจ้าทรยศข้าข้าจะไม่ยกโทษให้ฟังนะพวกเจ้าต้องตาย
อย่านะท่านอ๋องอย่าฆ่าพวกเราเลยอย่านะคะ
ท่านอ๋อง คนที่ทำต้องรับผิด เรื่องนี้ข้าทำทั้งหมดเป็นความผิดของข้าคนเดียว ขอร้องท่านอ๋องปล่อยพวกเขา
จะคิดว่าจะไม่สิทธิ์มาร้องขอข้างั้นเหรอ
ข้ารับรองด้วยชีวิตว่าจะหาลูกหลานฮ่องเต้หวยให้เจอ
<laughs> คิดว่าข้าจะเชื่อเจ้างั้นเหรอ ถึงไม่มีถังป๋อหูช่วยงานข้าก็ยังมีคนอื่นช่วยข้าข้าไม่แค่จะฆ่าพวกเจ้ารวมถึงเป้าซือเจียพวกหงซานเฮ่ออินสงคนของพรรคฟ้าดินต้องตายให้หมด ทหารจับตัวคนมันนี้ไปตัดหัวครับ
อ๋อ ไม่นะ
ท่านอ๋องท่านอ๋องฟังข้าก่อนท่านอ๋อง
อย่าหยุดนะ ท่านพ่อทำไมต้องฆ่าพวกเขาด้วย
พวกเขาร่วมมือกับพรรคก่อกบฏถิงยี่เจ้าอย่ายุ่งเรื่องคนอื่นไม่ใช่นะองค์หญิงข้ากับป๋อหูถูกบังคับให้เข้ามา
ท่านพ่อ ข้าไม่สนว่าจะเกิดเรื่องอะไรถึงยังไงก็ฆ่าถังป๋อหูไม่ได้
ถิงยี่เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่พ่อจะอธิบายให้เจ้าฟังเจ้ากลับไปก่อน
ข้าไม่กลับห้ามฆ่าถังป๋อหู
พ่อบอกให้เจ้ากลับไป นี่ ถ้าเจ้าไม่ไปพ่อก็จะฆ่าถังป๋อหู
ท่านพ่อถ้าท่านฆ่าถังป๋อหูข้าจะตายต่อหน้าท่าน
ใจเย็นถิงยี่เจ้าใจเย็น
ข้าขอพูดอีกครั้งถ้าถังป๋อหูเกิดเรื่องแล้วก็ข้าจะแทงตัวเอง โอ้ย
請大家而家聽清楚，呢個古仔或者已經聽過，但係我就會用 rap 介紹一位高人，嚟自明朝，因因因因為佢屬。